ไงอ่ะ กระดี่นี่สองจุดเจ็ดกลับนะครับผมมีสองรูนะรูหน้ารูหลัง รูหลังปกติจะสั่นแรงกว่าอยู่แล้วก็เราก็เกี่ยวรูหลัง เนี่ยกัดเนี่ยกัด ซ้ายตัวนะครับผมปลาสิบสวิงหน่อย
เฮ้ย อะไรวะ
เนี่ยกัด
ไม่รอเลยอะไรวะ
กระชากมือเลยติ้ง ติ้งเลยครับผมกระดี่หัวโจกนะกระดี่หัวโจก ซ้ายใกล้ๆนะผมซ้ายใกล้ๆโทษทีนะครับ ซ้ายใกล้สุดเลยพี่โทษทีครับพี่โทษทีครับซ้ายใกล้ครับ ปล่อยปล่อยมาก่อนครับผมโทษทีครับ หัวโจกโดนแล้วนะผมปลามันตัวใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ลูก ปลาเกือบสองโลเอง
โอ้ยแม่ง เกี่ยวอะไรมาวะเนี่ย
เอานะกอเลยครับหลุดแล้วไม่เหรอ
ยังยังยัง
ฮะ
อยู่กับเราอ๋อหลุดแล้วโทษทีครับพี่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อุ้ยกิดติดปลายข้างๆปากมา โอ้โห
โอ
หัว้โจกครับผมไอ้หัวโจก นี่นะมานะหัวโจกสีดำเขียวนะ ยกดื้อๆเลยยกค่อยยกค่อยๆยกกำเนิดไป